เปิดเป็ดกันยาเนี่ยกูเขียนอยู่นี่ว่ากูตอบกูเลยตัดแล้วไหม
เอาเลยเป็นกันยาเลยโรงเรียนเปิดเกินปุจจีมาเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่รู้นี่กูกระดุมมันนี้กูว่ากลัวไม่แน่นอนที่เดี๋ยวจะเหลือนบางที
เรามากินปลาอะไรปะ
ทุกคน น้องตัวน่ารักขอบคุณค่ะ อ๋อจริงมันจริง ใช่พี่ใช้ยาสระผมค่ะ
กินหัวมัน กินหัวมัน
เดี๋ยวไอ้น้ำมาวันนั้น
มันแมวตรงเลย
โอ้ยแม่มาเดียว
เล่นเพลงพี่ยัง
เออ
ค่ะ มันเลยก็
ยอด เล่น
ขอให้ลูกก่อนนะ
โอ้ยเยี่ยม
มึงหัวเรากูพุ่มยาวกูอยู่ตลกมากูไม่เป็นผมยาว
หัวนะมันก็เปลี่ยนแนวไปอีกแบบ ผมยาวมึงเลยสีก็ได้ลูกก็ได้เหลือแต่ หัว มันเปลี่ยนลุคไปอีกแบบหัวมึงไม่เคยผมยาวมึงผมสั้น เขียนนี่ ปกตินะถึงกับมึงผมยาว ก็ไปอีกแบบนึงก็ช่วยอีกแบบนึง
เออใช่
เออลงตอนนี้
ไปเลยไป
ก็เซ็กซี่ไปละ
จุ่มหมด
เออ
เล่นบิดแค้นกันนะเราได้รูปนะ
มารู้จักกันนะ
มันเล่นบิดแค้นกันนะเราได้รูปนะ
ขอไม่เลยค่ะ
กูปิดซิ้วสิละ
เล่นได้
ปิดซิ้วมัน
แขนอะไรมาผมยาว
โอ้ยกคงแล้วนี่เนี่ย เพียงความสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ลารถไม่อยู่
สวยมากค่ะขอบคุณค่ะอีก9 นาทีเดี๋ยวลงไว้นะคะ
มึงวางวันได้มั้งอ่ะไปต่อผมจริง
ต้องสร้างคิวตีเขาบนว่าเขาว่างไหมเดี๋ยวนะ
ๆเอาจริงเหรอมันต้องจองคิวเหรอ
เอาละมา
เดี๋ยวส่งเป็นไปให้ เดี๋ยวอยู่ข้างไก่วีเจแน่ๆจีไปได้เป็นติบ้านต่อผมมัน
เดือนนั่นเดือน
อยู่ในล่าเด้อ
นึกออกไหม อยู่ในหนูบ้านเดอะฟิวเดลบ้านเคตรงข้ามกับบ้านลิลลี่
จริงเหรอ
ในเลือด
แต่แย่งกันอยู่แต่แย่งกัน
แต่ใครก็ไปเปิดในนวล
เขาเปิดตั้งนานแล้ว
ตัวโต
จริง
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เคยเห็นหนาวอ่ะมีร้านซึ่งด้วยกัน
มันแค่บ้านต่อผม
โอ้ดีนั้น
ว่าไปหลับลงว่าไปหลับลง
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ไม่ยา
อาบน้
เลยว่าไม่เคย
ได้แลกยานานละ
ไม่เคยเล่นไม่เคยคุย ไม่เคยอะไรเลยไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นได้เลย
ขอบคุณส้มตำจากพี่ท็อปค่ะ
เออจัง
โอ้ได้มาคุยกันไล่คนนั้นมันไปโลกเข้าไว้หัวเลย มันบอกว่า คนเจอมัน
ซอยขอบคุณละ
ขอบคุณค่ะ
มันให้เขาอยู่ได้
ขอบคุณค่ะ FC น้องเป้งโอ้กูเรียนออนไลน์กูอยากจะบอกว่าการบ้านกูเยอะมากเยอะแบบกูทำไม่ทันนั้น
เริ่มเรียนออนไลน์แล้วเหรอ
สวยบ้างมัน
เออเริ่มเรียนแล้วมึงวะเริ่มเป็นแบบมีเริ่มนั้นแล้วปกติผมเปิดมือไง
เออลืมได้ละ ทุกคนลืมได้ละ
เออ กูรู้ไหมวันนี้เขากี่คน6คน
เยอะ
ซึ่งขาปะทะไทยปะทะไทยข้าว3คนซึ่งปะทะไทยขากูข้าวคนเดียวซึ่งกูออกซึ่งแบบกูหมดตามอ่ะอังเปาทำไมกูข้าวคนเดียวไม่มีเพื่อนงงเลยป้าไม่
เยอะ
เด็กจริงล่ะ ไล่บินนั่นกูบอกไล่บินหน่อยเด้อ ไล่บินค่ะตัวเดียว
อะไรนะ
ไล่บินตัวเดียวหัว
อย่าเล่นคนจริงนี่จริงนี่แต่ไม่ใช่ตู้นี่
ไปเติมเฟซเหลือ2เพชร
เอามาให้เลยนะขอบคุณไหม
อยู่อะไรอย่างเบาหยดฟ้านี่งงฟ้า
คืออะไรนี่ครับหยดโอ้หยดไปวะ
ฟ้านะ
วานมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออป้านี่ละทีนี่ไม่ใช่ที่ป้านี่
กำพง
คนมาไม่งงเลยกันนะพี่เบลเอออะไรเบลเอองง พรุ่งนี้ไลน์ไหมคืออะไรคะมีแต่ไลน์ค่ะ
เรือเพลงเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ กินข้าวยังคะ
ทำอะไรคะ
แต่ว่าอย่าลงไป
ทำอะไรอยู่คะ
อย่าลงไป
นั่งค่ะทำอะไรอยู่คะ
พยายามดังเพื่อที่จะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินแล้วแหละ
โอ้ยมึงตก
สบายดีไหมสบายดีค่ะ เดี๋ยว4 นาทีลงไลฟ์แล้วนะ
อีก4 นาทีลงเลยแล้วค่ะทุกคน
คือเมื่อไหร่ฟันกูนี่มันเริ่มเรียงแต่ว่ามันออกมาข้างหน้าที่มันบานมึงเข้าใจไหมมันออกมาข้างหน้าไม่ยุบลงกันแอะ มันเรียงกันหน้าหมดเลยซึ่งทีนี้มันจากที่อยู่เก็บเนียนมันก็ขยายแบบเนียนมึง เนี่ยแบบบานนั้นคือหม้อไม่ต้อนไหนแล้วเลย
ไม่ มันเยอะไงเออมันนั่งมันโกรธกัน
เออจริงกันเยอะจริง
โอ้ยที่รัก โต๊ะขูดเขา
ทีหลังไม่มึงอะ โทรกันอยู่เหรอทีหลังไม่อะ ท็อปดูอยู่เหรอ
ที่รักโต๊ะมันขูดเขาว่ามันลึกลงไปเลย
เบื่อค่ะเบื่อ สองคนนี้เขาหวานกันเกิน
อ๋อสนใจ โอ้ยดี โอ้ยมันลึกลงไปเลยอะมึงที่ขอบโต๊ะนั้นที่มึงตั้งทำการบ้านนั้นเนี่ยนี่ นี่
อ๋อคือไม่แทงอ่ะ
มาดีอยู่ฝั่ง
เอามันแทงลงไปเลย
เอาตีนี้วันนั้นกันนะ
อะไรอ่ะ
ดีนะไม่แทงถึงตีนนะโชคดีที่แทงแค่นี้วันนั้นแทงถึงหัวไม่ตีนเนาะอ่ะกูก็เกินมึงอ่ะ
แต่ว่าอยู่แต่เขาแทงเข้าไปตีนกูงง
กูก็เกินน้องปอหน้าเปลี่ยนไป
โอ้ไม่หายเลยนี่เราต้องจบเขา
ฟ้าค่ะอะไรคือฟ้างงมากดูไม่มีใครชื่อฟ้าค่ะ
กดดำนะ
จำได้เปล่าถ้าจำได้จะไปเติมมาเป็นจำพี่พลอยจำได้ค่ะต้องดูโปรไฟล์ก่อน
มันว่า
ไงพวกกูอยากกิน
ต้องจุกเข่าเขา เออบินบินบิน
น่ารักจิจูด พี่กิมเต้นเนาะมันเต้นเรื่องอย่างเงี้ยมันเต้นนะแต่มันนึกว่ามันมีนึกว่ามันเป็นโคโยตี้งานวัด วันไรก็
วันดับ
วันเป็นน้ำมึน
วันเกี้ยว
มันสร้างเรื่องค่ะ
วันใครเหรอโยก
วันมึงอะไร
หัว
ก็มึงกันวันไล่
ข้างวันเกี้ยว
ไม่มีใครวันเขียวไม่มีใครวันลายค่ะ
ไม่มีใครกันเลยค่ะทุกคนไม่มีค่ะไม่มีพิรุธนะคะทุกคน
ไม่มีค่ะทั้งหมดคือเรื่องสมมุตินะคะ
มันนั่นแต่ได้พวกไม่ถูกที่ชน มันก็ไปญาติพี่น้องครอบครัวเฟนไหมมันนั่นเลยว่ามันนั่นเหลือกับพวกมันหลง
ปวดหัวก็หวานเขี้ยวจริงทีนี้ เก่งกันเองแล้วหนึ่งอ๋อได้แต่เก่งจริงมีให้เก่งมากกว่านี้ค่ะบอกกับครีมมาก็คือเห็นกันหมดแล้วค่ะ
เออซึ่งก็ให้เลยรูปนิ้วมันนั่นเลยว่าเออเนี่ยผมใหญ่ พวกไอ้ มันมีคลิปกันว่ะเดี๋ยวให้ตัดได้
ฮัลโหลฮัลโหลน่ารัก
มันแอบลอกวานหนูนะคะทุกคน กิจกรรมยามว่าง
สวัสดีครับสวัสดีโจโฟน
โอ้ยที่รักเลือดออกแล้วครับ
มึง กูอยากลงไลฟ์จังแล้วนี่โอ้ยอยู่ไม่ตายอยู่แล้ว
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หัวเลยไอ้กัน
น่าจะได้ลงไลฟ์แล้วกูก็จะลงแล้วเหมือนกันลงแล้ว
นะพวกมันเนาะ ไม่รู้อ่ะพวกมันเนาะ วันนั้นกี่มอโทรไปเนี่ยพวกมัน
สวัสดีค่ะพี่เปาสวัสดีค่ะ
ตัวมัน เออ
โอ้ยเจ็บ
มึงอ่ะเดี๋ยวกูพี่ร้านไหนมึงนะซึ่งในนี้มึงคอยไปเลยมึงคอยต้องไปว่างวันไหนคะหนูอยู่พัทลุงค่ะอะไรอะไรต้องการ
ว่ามีคิวว่างวันไหนบ้างคะได้ปะเนี่ย
แล้วก็ถ่ายพวกตัวเองให้เขาดูว่าแบบไหนอ่ะว่าพวกมึงเป็นแบบไหน
แล้วเขาก็จะมีตัวอย่างมาให้เหรอแม่ได้แบบนั้น
เข้าใจ มึงถ้าแบบที่ร้านมีสีนี้ไหมคะแบบนั้นนะ
เบอร์เบิ้มกลัวมันออกมาร่วมทองทองแดงๆนะ
มันออกแดงๆของกลัวยอมไปเป็นดำดีว่าก่อนนี้มึงมาตอนมึงยอยเป็นดำก่อนนะ มันต้องยอยเป็นดำ
ถ้าดำมดมันแหลมมันแหลมมือแรงมาก
ยังเหลือกลับนี้
เดี๋ยวสีนี้มันเป็นสีอะไรอ่ะว่ากูก็สีตรงนี้ดำอยู่ถึงตรงนี้แดงถึงตรงแดงเป็นเปลือกกูไม่เข้าใจต้องดำมันแน่ ไม่ปรึกษากูแต่ปรึกษาอย่าปรึกษากู ปรึกษาเขา
เคลือบว่าหัวถ้ายอมดำมันมึงเข้าใจไหมว่าพอยอมจี้พวกนึงมันไม่ออกเลยอะ
ไม่กูอยากให้มึงใช้อันชันนั้นที่ซัก อันชันที่ซัก วะ
เตสัก กูงงเตสัก
กูไล่วันเลย
อันชันสักหัว
ไม่เลยได้เลย กิมยอมกับดอนชานั้นเออ อยู่กูก็พูดเลยกูก็เล่ตานี่แล้วยอมกับอันชันนั้นที่ว่าเป็นส่ง ที่มาบ้านที่บ้านไม่ทำงานก็เยอะปัญญางานก็เยอะ อะไรมึงเหรอ
มี ยอมนั่นเลยนะ
เออไม่ใช่อ๋อซานี่ซาที่กับมันก็แบบ กับว่าเหมือนเดิม
โอเคโอเคบ๊ายบาย้
เย โอเคบ๊ายบายกูต้องแคปมั้ง
แก็บแล้วแล้วมึงก็เอาไปเก็บ
แต่ว่าเดี๋ยว
โอเค
ผมตัวนี้